ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับผม มาเจอกันครับกับรอบดึกเนาะครับเนาะ กับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบล มื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสิพามาชักว่าวนะครับ ฮั่นแน่ฮั่นแน่ คิดลึกคิดลึกคิดลึก สักว่าวจุฬาเด้อครับ พี่น้องครับผมอยู่ต่อหน้านี่แหละครับ ตัวนี้เป็นว่าวจุฬาโตใหม่นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับผมครับ ตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลกะเฮ็ดแบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ ไปแบ่งไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม สวัสดีครับ อ่าพี่น้องที่เขามารับชมรอบดึกนะครับเนาะตัวนี้ก็เพิ่งติดแล้วใหม่ๆนะครับนี่มึงครับ มือก็ยังติดกาวอยู่ครับ นี่เดี๋ยวสิว่าขี่ตัวกัน <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองครับสำหรับตัวแรกก็ร้อยสี่สิบเซนสำหรับใครติดตามช่อง YouTube ผมผมก็อัพลงให้มึงอะเนาะครับเนาะตัวนั้นก็เทศก็ผ่านเรียบร้อยครับ แก่อยู่สามเทื่อ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับร้อยหกสิบเซน ครับสนูใบดำนะครับ ใบนี้ใบดำหัวกระสุน เดี๋ยว มามึงกันครับว่าสิขึ้นอยู่บ่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ อยากได้ครับผมครับ อยากได้ก็ รอในได้อครับ เดือนกุมภาครับ ครับสำหรับใครอยากได้นะครับเนาะ มาครับเดี๋ยวมามึงกันครับเพื่อบ่ให้เกิดการเสียเวลาครับผม มาครับบันนี้ เดินลงมาได้ไหม
หือ
เดินลงมาได้ไหม หรือจะอยู่ไหม ไปเดินมา ตามผมมาได้ครับพี่น้องครับ เป็นยังไงนะครับ นับดาวเป็น เป็นไม่สีดวงเนาะครับพี่น้อง ไม่ไม่นี้อยู่คนเดียวนะ พี่จะเดินไปด้วย
หือ เอ้า
เอาไป กินได้ไหมมันกัน กินได้ไหม เดี๋ยวมามึงครับพี่น้องครับ เป็นหนึ่งเลยนะครับเนาะ ครับ จุฬาตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ครับเพิ่งติดเหลี่ยมมันมาดเลยครับ ติดเหลี่ยวได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับบ่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ พอดีเฮ็ดผมก็มาเฮ็ดคันสนูนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เตรียมดันอย่างเดียวครับผม ครับ สิฟ้าวระบายว่าวออกให้เร็วที่สุดครับช่วงนี้ เพราะว่าอีกสองมื้อนี่ลม แบบลมเขียวลมโหดๆสิมาแล้วครับ เพราะว่าผมสิ เร่งระบายว่าวออกช่วงนี้มื้อละสองตัวครับ แล้วก็ส สลับไปเฮ็ดสนูครับ สนูนี่ผมก็บ่ลืมเด้อครับสำหรับไผที่ อ่า ทักมาหาผมเนาะครับเนาะที่ผมรับไว้ ผมก็บ่ลืมนะครับ แต่ก็คือว่า ผม บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังก่อน ผมก็ขอมาอิงใส่ว่าวก่อน เพราะว่า ผมว่าวนี่มันจำเป็นต้อง มันจำเป็นต้องอ่า เร่งกับลมครับคันลมบ่มี เราก็ลองว่าวบ่ได้ครับว่าวเราก็กักไว้เฮ็ด ระบายออกบ่ได้เนาะครับเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็ว่าสิสับไปสนูเด้อครับ ประมาณเจ็ด คันครับผมสนูใบหวายน่าจะ ติดไว้อยู่สามคันครับ เต็มที่น่าจะได้สองครับพลาสติกอีก เต็มที่ก็ได้ประมาณห้าคันครับ อื่น นี่ครับ ลมบนก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อครับพี่น้องแต่ลมล่างกันแห้งโพด เดี๋ยวมามึงกันครับ สิขึ้นบ่ครับ ครับมึงอาการว่าวซื่อๆครับว่าว่าวสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับตัวใหม่ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ท้ายผม สูตรจุฬามีพี่น้องถามผมมาหลายเด้อครับว่า โอ้ยพี่ขอสูตรว่าวแหน่ว่าซั่น ครับ เรียนก่อนนะครับว่าว่าวจุดสูตรว่าวผมนี่ ผมบ่ได้จดไว้ครับคือ ผมกะเอาตามความรู้สึกผมนะครับคือสูตรจุฬาว่าวตัวนี้คือกันครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนตัวนี้ผมผมกะสูตรใหม่ครับก็คือว่า คันขาสั้นนี่นี่ขาก็บ่ค่อยยาวเด้อครับ นี่คือดากสั้นครับพี่น้องครับ ครับจุดเด่นของขาสั้นก็คือว่าสั้นก็บ่ได้สั้นน่าเกลียดนะพี่น้องก็คือว่า วาวมันสิบ่ค่อยส่ายครับคันคันสั้นเนาะครับเนาะ คันขายาววาวมันก็สิก็สิส่ายครับ ครับ นี่ครับตัวนี้ปีกหนักไปกลางนะครับหนักแข็งครับเดี๋ยวมาตามมันครับ สิเป็นจั่งใดครับผม สำหรับวาวตัวนี้ ครับ ขึ้นให้เนี่ยขึ้นให้พ่อเด้อลูกเด้ออำนาจเจริญลมตอนนี้ พ่อปล่อยได้ แม่นครับ ตัวนี้นี่ผมว่าผมสิปล่อยปล่อยไว้ เช็คอาการวาวมึงครับว่า วาวสิควงวาวสิหมุนซ้ายหมุนขวาบ่เนาะครับเนาะสิเอียงบ่เนาะครับ ครับคันบ่เอียงปุ๊บ ผมกะ สิ เช็คอาการมาเพราะว่าลมบ่ค่อยแห้งนะครับเนาะ คันปล่อยไปฮอดยามเช้ามื้ออื่นมันก็ห้าสิบห้าสิบอยู่ครับผมว่า เปอร์เซ็นต์ลงนี่สูงนะครับเนาะ ครับ ลมลมหกห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ ถือว่ายังบ่ผ่านครับผม ยังบ่ผ่านนะครับ ยังบ่ผ่านเด้อครับ นี่ มาถือถือกล้องให้หน่อยมา พี่พี่พี่เมื่อกี้พี่พี่นี่บ้านอยู่หลังนี่ อยู่ข้างหลังนี่ ถือให้หน่อยเร็ว สำนักบ่าวเจ๋งอยู่แถวใดเนาะของบุญ ตกใจเหรอ แกขับรถไปแล้วบ่ ครับมาเดินมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องว่าสิขึ้นบ่เนาะครับเนาะกินอยู่นั้น กินอยู่นั้น เอาเลยครับพี่น้องบัด เดี๋ยวมาดูกัน
มองไม่เห็นนะนี่
อะไรนะ
มองไม่เห็น
มันไม่เห็นหรอกมันมืด
ใช่ละ
ขึ้นขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับ เพื่อตอนนี้
ไหนอะ
ครับตอนนี้ขึ้นแล้วเด้อครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับยืนอยู่ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้อง เราลมไม่ค่อยดีปานใดครับลมมาเป็นเป็นช่วงนะครับเนาะ เดี๋ยวจะลองปล่อยยาวๆดู ยืนหน่อยให้กัน
บ่แม่นเข้าไปในบ้านเขาแล้วบ่ บ่แม่นเข้าไปในบ้านเขาแล้วบ่
เอาใหม่เอาใหม่ แป๊บนึงยืนอย่างนี้แหละ มันอยู่กี่คนนะ
หลุดไปหมดแล้วเหลือหกคน
ฮะ กี่คน
เหลือหกคนห้า
โทษนะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็คือว่า เมื่อกี้นี่ผมปล่อยเสียกเร็วเกินไปครับบานนี้ว่ามันแมบ ว่ามันแมบสักหัวกินลงครับเดี๋ยวสิลองให้มึงอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ปล่อยเสือกเร็วเกินไปครับ ครับแต่ว่ามันอยากกินไปฝั่งขวามือนิดนึงครับพอดีแหละครับ ว่าจะเอาลงมาแก่พอดีครับพอดีมันสักหัวลงก่อนครับ นานๆจะพอเครียดแบบนี้ครับผม ขอแนะนำเนี่ยครับปีกวาว ปีกวาวสองเม็ดผมไปปล่อยจนเสือกสุด บ่อยู่ร่มแม่ครับทั้งที่แถวๆนี่สนู โอ้ เป็นยังไงเนาะครับ <laughs> บ่อยู่ร่มจังไดเนาะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะกลับมาตอบแป๊บนึงครับม้วนเสือกก่อน แต่ว่านี่คุณคุณดีครับว่าตัวนี้ เออไปได้ครับ
หืม
เออจังกับเจ้า
เจ๊หนา แกปิดแล้วอันนี้ก็เลยซื้อร้านข้างๆให้พี่ แกปิดห้าทุ่ม
อ๋อเขาสั่งกี่ห้าทุ่มเหรอ
ใช่
อ๋อใช่ใช่เขาเคอร์ฟิวอุบล เดี๋ยวมึงครับรอบที่สองครับ ก็คือว่าเมื่อกี้นะครับพี่น้องมัน มันอยากกินไปฝั่งนี้ครับนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะปรับแต่งจูนมันนิดนึงนะครับเด้อ ปรับสายสูงครับ แต่งบ่ให้ว่าวเอียง พอดีมันกินมาฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ โอเคครับน่าจะบ่มีปัญหาเที่ยวนี้ ขยับสายสูงจักครึ่งเส้นครับผม สวัสดีด้วยครับ โอเคเดี๋ยวมามึงครับอีกรอบนึงถือกล้องมานี่ มาเดี๋ยวพี่ถือ ยืนลอย มาอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวมามึงรอบสองนะครับเด้อพี่น้อง ครับ แต่ว่าเอาตัวนี้ขึ้นนะครับเมื่อกี้นี่เพราะว่าลองเทสเละเทสเดียวครับ อยากนักไปขวานิดนึงครับผมนิดเดียวได้ครับ บ้านนี้เมื่อกี้ผมปล่อยเสียงเร็วเกินไปวาวมันสักหัวลงครับ ครับพอดี ช่วงนี้เฮ็ดอยากแบะอยากเฮ็ดธนูแบกแบกนะครับจักหน่อยเนาะครับเนาะ คันธนูคันร้อยคันสั้นหลายมันก็ดังไวครับดังก็ถามว่าดังดังแฮงบ่ก็ดังแฮงอยู่ครับแต่อยากเฮ็ดคันร้อยสี่สิบครับพี่น้องธนูมันจังดังออกเสียงมันจังชัดนะครับเนาะ ทำนองเสียงธนูมันก็เฮ็ดมันก็ดังตามคันครับคันขนาดสั้นเกินไป ทำนองเสียงก็ดังเร็ว คันขนาดยาวทำนองเสียงก็จะ ช้า ตามความยาวของคันเนาะครับคือคันสองเมตรนี่แหละครับ สิให้มาดังเร็วมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ มันก็ตามความยาวของคัน ครับ ครับเดี๋ยวมามึงครับอีกรอบที่สองนะครับเนาะ ครับ ครับมึงก่อนครับว่าจะปล่อยไปหอดเสาบ่เดี๋ยวเช็คเช็คลมมึงก่อนครับ เขาก็ยังทันกินอยู่ครับมันนี้ก็เป็นตัวที่สองครับผม เดี๋ยวมาติดตามครับตัวนี้ ครับ สนูลั่นแน่นอนครับใบนี้ ตัวนี้ก็ส่งให้ทั้งพี่น้องทั้งอุบลเด้อครับ บ้านเพิ่นอยู่แถว แถวได้ดอกผมจำบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นจะขับรถมาเอาอยู่บ้าน นี่แหละครับฮอดละ ผูก ครับ ครับเรียนเด็กๆครับเรียนผู้เดียว ใครเนี่ยครับมีน้องมาถือกล้องให้ครับผม ครับเรียบร้อย เดี๋ยวมามึงครับเทียบสอง สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะครับเนาะ ที่เขามารับชมช่อง บ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับ โอ้อากาศหนาวครับอยู่บนเริ่มเย็นแล้วครับ อีกสองมื้อนี้ลมมาครับ ช่วงนี้กำลังเร่งระบายว่าวออกนะครับเนาะออกจากข้างก่อนข้างที่เหลือ ที่พี่น้องเพิ่น inbox เข้ามาเนาะครับเนาะ กะฝ้าวจัดฝ้าวส่งฝ้าวแบ่งให้พี่น้องเพิ่นไปเรียนครับ ถ้าหลายเพิ่นสิหาย <laughs> ครับ เดี๋ยวมามึงกันครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ หมาก็เฮาพ่อหมา มื้อนี้วันพระครับวันนี้วันพระวันศีล ครับ แต่บ่เป็นหยังครับ สบายมาก เดี๋ยวมามึงนะครับบัดนี้สิแล่นเด้อครับบัดนี้ รอฟังสนูเด้อพี่น้องบัดนี้ ครับ ดันแน่นอนครับสนูใบนี้ ครับ เดี๋ยวมามึงนะครับ อ่ะถือให้หน่อยอ่ะ โอ้ลมลมแรงนะ เดี๋ยวจะปล่อยจะปล่อยเสือกกันนะครับพี่น้องกัน อุ้ยลม มันเป็นลมกระโชกวะ มา มามาดู ขึ้นมานี่เลย ถ่ายพี่ พี่น้องก็คือวาวาวขึ้นแล้วครับตอนนี้อยู่สมดุลครับบ่เอียงนะครับบานนี้ ครับ สู้ลมแห้งนี่น่าจะ สู้ได้ครับเพราะว่าปีกดันปีกแข็งครับ แต่ลมบนนี่ค่อนข้างขี้หายแห้งครับ แต่ลมลมลุมนี่ลมมันมาเป็นบางช่วงครับพี่น้องคือยังลมมันกระโชกดี อย่าซักหัวลงเด้อลูกเด้อ ลมบ่มีครับ เดี๋ยวผมสิปล่อยเสือกยาวๆบาดนี้จึงสิดึงขึ้นเทื่อเดียว ฟังสนุกเด้อพี่น้องบาดนี้ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
มองไม่เห็น
โอเคครับ สำหรับเคสนี้เนาะครับเนาะก็คือว่าเป็นว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ ร่องกาเด็กครับเพิ่งเฮ็ดแล้วก็ติดเลยครับติดร่องเลย บานนี้ เคสตัวนี้นี่ก็คือว่าร่องสองเคสเลยครับเทื่อแรกเทื่อแรกว่าวอยากกินไปหรือเอียงไปฟังฟังนี้ด้วยครับพี่น้องนิดนึงผมก็ปรับแต่ง ให้มาอยู่ระดับสมดุลกึ่งกลาง ครับแต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าถือลมแฮงสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะแต่ก็คิดว่าน่าจะ โอเคแล้วครับ นิ่งครับ ลมก็มาเป็นบางช่วงครับ ครับโอเคครับสำหรับไผเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการเฮ็ดคลิปนี้นะครับสำหรับว่าวจุฬาหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสูตรเปิดช่องครับผมตัวสีน้ำตาล ครับเจอกันใหม่ครับมื้อนี้รอบดึกครับสวัสดีครับ ทางนี้เอาลง ย้านลมเบิดครับผม ไปแล้วเด้อครับ บ๊ายบาย